ครับท่านผู้ชมครับก็มีการแข่งพิเศษหลังจากวัวเลิกแล้วนะครับ คงจะ
เนี่ยไหนไหนไหนว่าพด
แข่งกันตัวต่อตัว ติดกันเป็นลานแล้วนะกูนี้ถ้าติดกันครับ
ถ้าจนได้อันแต่จริงแต่ว่าได้เลยกันตั้งใจจนที่นี่นี่เป้ไม่ให้เด็กว่าว่าจริงจนจนกันจับมาอะไรบอกไว้กว้างโคนถ้าจนคือจนเดือกุมป้าอะไรได้แต่สิ้นใจเลยให้มันตัดสินใจว่าถ้าจนคือเดือกุมป้า
ครับ
ครับ
ถ้าแข่งติดวันนี้เดือนกุมภาชนนะครับ เดือนติดวันนี้เดือนกุมภาชน
ซึ่งทำเงินกี่ยศก็ว่ากันไปครับซึ่งงานในเหรียญก็รางวัลถ้าจนกันรักลานก็ไงให้ดอกเหรียญนักกันให้ดอกเหรียญเด็กตัวนะตัวเปเจ๊กเหรียญนักป้าเหรียญเกียรติตัวนั้นมันเอาเลยนะเอาตั้งไหนว่าจะบุกเลยก่อนกับจะบอดคือข้างอะไรจนหลานเยอะพ่อ
ขายโคสิงโตทองนะครับตอนนี้ครับ ถ้าติดกับติดกันล้านหนึ่งครับ
ต้อง กับที่ต้องลบลุงมาแล้วเดียวไอ้
ขายโคเจปุกขายโคสิงโตทองนี่ครับ
ต้องขอตรงมาแล้วเราไม่เอา
เราเดี๋ยวแมวเอาต้องลงมาแล้ว
เออเดี๋ยวจบเราเรียนเพชรเนี่ยจะเพื่อได้เพื่อได้เพื่อได้
ต้องไวหน่อยอันนี้เราได้ทิ้งตัวทิ้งตัวแมว
สะสม
เออ
ลุงกับน้ำ
สะสม
ต้องด้านไหนวะก่อน
เลยบูบู ไม่
กับรือกำตัว
ผมเล่งมาเปล่าๆเลยแล้วก็กระบุ
อันนะ
ตรงมา
ไม่ได้ตาลานเป็นจริงต้องเม็ดเดี๋ยวผมเพื่อนจุดลานเราว่าเราเราวางคิดนะ
ไม่เลยก็เราไปย้อนโก้นะ
เอาได้เอาตอนไหนว่าเจ๊พอดว่า
เรากินด้วยกันนะจนมาเป็นรอยตัวแล้วก็ไม่อดก็
ถ้าพี่พอดว่าไม่ไม่เคยก็ก็ให้เลย
เออนี่คือกำเหล็กเจเล่ง
เอาผม ไหนต้องต้องมากมัน
เออไม่ก็ไม่เลยนู่นกูจน
ได้ออก
ไม่เลยไม่เคยก็ตัว
ได้ออก
ออกตัวนุก
ครับติดหรือไม่ติดเรามาช่วยกัน
ไหนต้องต้องมา ตัวเปจริงกันนะป้าเอาจบอย่างก็รางวัลตอนนั้นแล้ว ซึ่งจนกติกาถ้าจนนักนาน
ทีมงานกล้องสนามบอลลอนะครับ
กินประจำห้าหมื่น หลุมขึ้นเจ้าพวกวันจนระว่าจนดีทิพตัวไหนตัวนึงไม่จนหัวเจ้ากินเล่นนึง
เส้นหนึ่งอ่าช่วย
เอาแต่มันกติกานึงลองมาปรึกษาเลยกับน้องที่พึ่ง
อ่าที่พึ่งไปหยิบแปด
ได้ยันหลานะ
ขึ้นนะ
นะเอาจน
ชนนะครับคู่นี้ติดนะครับ ติด
เมื่อเมื่อ
ตกลงบอลอวันนี้
จะได้เพื่อนเพื่อนละ
ฮะ
บอลอวันนี้ชน
หาหมื่นมื่นล้านเนี่ยเอาได้
โอ้ชน บอลน่าจะเจ็ดแปด
หาหมื่นมื่นล้าน กติกานะพี่น้อยนะกติกากินห้าหมื่น
เจ็ดแปดนะครับต้องได้โปรโมท
กินหัวเจ้าวันวันนี้จนวันเจ้าเนี่ยวันวันวันเจ้าหัวเจ้าที่วัน
ครับ
ติดนะครับคู่นี้ติดกับไม่หมากเหลืองไม่ใช่เวลานะครับคู่นี้ติดกับติด
หัวเจ้า เหยียบมือเรื่อยเลยเอาเอาสัญญาไปเลย
กำลังจะลงนามในสัญญานะครับ
ได้แล้ว แต่ว่ากดไปถึงก็
นี่ก็ขายโคทิ้งโตทองก็จะนารับทองนะครับค่อยแปรกาได้เครื่องตักผ้ากับ
แม่กับป้าหนูอ่ะตัวไอ้ตัวลงมาตัวแม่กับป้า
อยากอยากคอยน้องเบเล่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมัน
น้องอยากคอยน้องเบเล่สิ
มือได้ลงมาเลย
เอาเข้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 า
เอาเร็วนั่นเนี่ยเดี๋ยวนี่กับมันเข้า
ในสัญญาอยู่ไหนอะไร
ครับเราก็
ไม่น้องแม่กล่าวอ่ะทีนี้
นี่คือข้าวคราวความไว้ของทนำทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับหลังจากวัวเหลือกล้องวันที่ที่มาตันว่าแล้ว การนัดเปรียบครับ
ขึ้นกันแล้วนะเดี๋ยวขึ้นกันแล้ว
การนัดเปรียบกัน
ชนกันข้างละห้าหมื่นหมื่นออกข้างละล้าน
ครับข้างละหนึ่งลาน
มกรากุมภา
ถ้ากับ ถ้ากับช่องลานถ้ากับช่องลานนั่นเองนะ
สองล้านเส้นครับ
ช่องลานแซนกับช่องลานแซนกับหมู่นี้แต่กับช่องลานแซน
นี่ของสนามบอลอ
สนามบอลอกับขายโคซิงโตทองนะครับ
นี่นอนหลังเก้า
นี่คือข้อมูลความเคลื่อนไหวข่าวคราวนะครับ จากช่องโชว์ตายโดยอาจารย์เดิมนะครับช่องโชว์ตายเรามีข้อมูลข่าวสารด้านวัวชน
เก้า
ให้ท่านได้แลให้ท่านได้รับรู้กันนะให้ท่านได้รับทราบนะครับ
เบาแท้มาไหนว่าน้อยในสนามชนกันห้าหมื่นเสมอน้องกันข้างละหนึ่งล้าน กินชดเล็กห้าหมื่น
ครับ
ถ้าว่าลุงชาวันชนควายในไม่ ไม่ชนหรือว่าท่อนกินหนึ่งเส้นครับ
ครับนี่คือคำยืนยันจากนาเกียรตินะครับกติกาตกลงเจ้าพอคูนี้
คาดเปรียบ แต่ว่าน้องพึ่งก็มาช่วยสนามตรงโก้
ครับ ครับขอบคุณน้องพึ่งหมาหมาครับจากสนาม
ชนกัน พึ่งต้องแนะนำ
บอลอนะครับ จากในมาในนามของสนามบอลอครับครับ
ทีมบ้านผู้บ้านลงเบาเน้นทุกพี่น้อยในแนะนำ
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับซึ่งไอ้นี่ที่มันชิงตัวทอง
ครับ
ไอ้เดียวไอ้น้องเดียว
ได้คนในชนตกลงบอลอลงวัน
ที่มันนะว่าพอดเก็บปุ๊ก
เนี่ยแต่ต่อเช้าผมเชียงวัด
ที่
ของจ่าจูซึ่งนี่น้องวัวมันกับนี่กวานเลี้ยงกูใจ
จริงๆข้อมูลจากก็ถูกน้ำนะที่ว่าเป็นที่ว่าเป็น
พี่ทัศน์
สกุลเป็นครับ
นี่นี่ก็ร้องมันนี่อะพี่
นี่วัดไปเลย
เรียนรอบมันนี้เลย
ตึงเขาอะบอกคนนี้นะเขานะ
ครับเอาวันนี้นะ
ก็เป็นจริงวันนั้นความเกิดก็เป็นคนทำ
กาปันนี้วัด
วัดเขาไปไง
วัด
โฆษณาเอง
ที่ไงกัน
กันได้เลย
กับเก่าด้วยห้ามอยู่แล้ว
นะ
อ่า
แหละ
อย่าเปิดมาซับซ้อนเอง
เนี่ยใต้น้องใต้ไปเลยพึ่งใต้ไปเลย นี่ก็คือทำลุงนี้ปูบนนี้
เออ บอลพกพกด้วยห้ามพกด้วยห้าม
คือพี่พัด
ผมมาด้วยนะคือพกด้วยห้าม
อ่าปกติด้วยอ่ะมันนี้
เนี่ยเนี่ยพกคนนี้พกไม่โป้งพกด้วยห้าม
อ่า ถึงกับตอนล็อกวัดได้เสร็จเลย อ่า
มันนักเลงหัวชนกันรู้
เข้าใจไม่เมียวนะ
อ่าเนี่ยพกด้วยห้ามไหมน้องนะ
ครับไม่กติกาสมัครคนมันมีอยู่
สองล้านสองล้านเส้น
ซึ่ง
เอาเก่าไม่
สองล้านเส้นสองล้านเส้นครับ
สองล้านหนึ่งเส้นกับชนกลางลาเมื่อเมื่อกลางลาน
สองล้านหนึ่งเส้นครับ
ชิงเข้มรุ่นพิกัดรุ่นเล็ก
กับรุ่นเล็กครับ
รุ่นจิววิเทศครับ
เอาที่มาบน
กล่าวที่มาปอน
อ๋อบังลิ้นอ๋อบังลิ้นเนี่ยจะจับด้วยห้าม
ติดแล้วนะครับติดแล้วครับตัวนี
เออบังลิ้นด้วยห้ามบังลิ้นด้วยห้าม
้
อ่า มาพี่พศมามามาพึ่งมา พี่น้อย
ไม่ต้องไหม
มาจากอิตามามานะอาจารย์
ไม่ต้องไหม เนี่ยมานี่ต้องหล่อเด้
อ่า มาล่วง
จับมือพี่วัดดิ
นี่เด้อ่า
ครับนี่ครับ
นี่ครับ
ลงมาไม่ต้องยิน
ชนกันนั้น ข้างละห้าหมื่นเมื่อนอกันข้างละหนึ่งล้านบาท แต่ว่างขายกูซิ่งตูตองก็พี่พศกับพี่มาล่วงเบาชุนเจ๊
ครับ
นะครับพี่น้อยมา
นี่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 โอ้ยไหนไหนน้ำไหนน้ำไม่ต้องโอ้ย
นายระนำ มาต้องส่งโดยในนามที่มันบอลอโอเทปพอร์ตนะครับพี่น้อยสติงปลา
จองไม่ต้อง เอาเลย
ครับ
พี่น้อยนากินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ ชนกันห้าหมื่นเมื่อนอกันข้างละหนึ่งล้านบาท
ครับ
ทำกินกันตอนนี้ห้าหมื่นควายหนึ่งควายได้ไม่ชนลุงชาวันชนกินหนึ่งเส้นครับฝากติดตามรุ่นเล็กครับ
ครับนี่
รุ่นจิววิทิต
คือ
เดือนกุมภา
เดือน เดือนกุมภาช่วงนั้นแรงบอดีนะครับการทุกอย่างการสะดวกกันหมดครับ
หลักขอเป่าอุ้มกันอย่างเต็มที่ครับ
ครับ มีเวลาที่จะดูแลการเดือนนี้ตันว่าข้ามาสิบห้าวันเลย
เข้ากล่าวการหวนไว้บรรพือการติดตามอาจารย์ประเดิมทุกจองทางครับ
แล้วมกรา ครับเราก็แจ้งความ
จะให้ดูให้ชมกันทุกจุด
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็อีกหนึ่งคู่สองลานกล้องระนำทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับที่จะทำการชนนะครับ ครับโนต
เรือวายหนองเดียว
โนตทิปอักซ่อนพร
ไก่กูซิ่งตัวทอง
โนตทิปอักซ่อนพรชัยนำทรัพย์นะครับเรื่อยนองเดียวขายโคทิ้งโตทองครับก็คือ
พบกับโนดลังข้าวสกุลเพชรไปยังนำโชค
ขายโค พบกับ
โนดลังข้าวสกุลเพชรไปยังนำโชคครับ
โนต กับโนตลังข้าวจากคุณเพชรพยักนำโชคตัวนี้ครับเนี่ยกับบัวถือครับ
ปอลอโอเทปอด
ครับ โนตลังข้าวจากคุณเพชรครับ
มันได้ใหญ่ ตัวมันได้ใหญ่ในนามของสนามชุนโกปอลอโอเทปอด
ครับ
น้องพึ่งครับน้องพึ่งหลังใกล้